สวัสดีครับ พ้อกับจ๊อดหนองบ้านครับ มื้อนี้จ๊อดหนองบ้านก็จะออกหมายกับพรานต่ายอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดตอกใหม่ครับ ตอกเข้าใหม่สามคู่ครับ ก็จะเอาไปเทสเอาไปลองพร้อมครับผม ตอกสามคู่นี่แหละครับ เดี๋ยวจังได๋ก็รอติดตามรอชมไปนำกันนะครับ ตอกใหม่สิหมานบ่เด้อครับ ครับผม เรียบร้อยครับ ลายจุดแต้มครับ ออกมาสองตัว สองตัวครับ ครับผม ประเดิมให้เรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับผม กับตอกคู่ใหม่ครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อไปครับผม สับหลุด ชิบหายเลย โดนแล้วครับ แต้ม ครับผม มื้อนี้ก็มาเนี่ยแหละครับ พรานแชมป์ พรานต่ายครับผม พรานแชมป์กับพรานต่าย
เอาซะตาย
พรานแชมป์นี่กับหมานครับมื้อนี้
โอ้ย เถอะ
หมาน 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 โอ้ พุ่นละครับ อันนี้ของพรานต่ายครับผมนี่ เต็มถุงเลยครับ อาญะ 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 อาญะครับ พรานต่าย
จับตาย
พรานแชมป์ มื้อนี้มีคนฝีมือครับมื้อนี้ โอ้ ของผมก็ได้สองตัวสองแต้มครับผมมื้อนี้ ของจ๊อดหนองบ้าน บ่ปานใดครับ บ่ปานใด ละ มาครับกันสามคนครับ กับทีมงาน จังใดก็ฝากกดติดตามกดรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ